กราบพร้อมๆกัน
นะเจ็บโลโลเอาลงมาหน่อย เดี๋ยวน้ำมาเข้ามาหน่อยเร็วหัวหน้า
เป็นขันน้ำมนต์ ขันผู้ชายผู้ชายผู้ชายประเคนจับหนูจับผู้ชายเออเออ
มาแล้วมานี่ไง เอาเร็วมามาหน่อย
ไปสิน อ้าวครับพร้อมแล้วเชิญญาติพี่น้องนะครับทุกทุกท่านนะผมไม่รู้ว่าใครมาเป็นคนบอกหรือเปล่า เลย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  ต่อแล้วนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทางสารนังคัจฉามินิธิตา
อ่าอัดวิดีโอแล้ว
หันหน้าหน่อยครับหันหน้าหน่อยครับทักทายกล้องหน่อยครับ แน่นอน
บอกว่าบอกพ่อตาเอาอีกเอาอีกเอางี้เอาอีก
พ่อตา เอาเอาแบบนี้เลยใช่ป่ะ
เอาอีก
เอาแบบนี้เลยนะ
เอาอย่างงี้ต้นกล้วยต้องเอาแบบนี้นะ
แน่นอนแน่นอน
ถ่ายทั่วๆหน่อยดินั่นน่ะ
โหย เอาพี่ตุ้มพี่ตุ้ม
ด้วยไหมครับ นี่ถ่ายเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยเพื่อนเจ้าบ่าว
นี่เพื่อนเจ้าบ่าวหรือเจ้าบ่าวเนี่ยคนเนี้ยเออจะหอบผ้าหนีไปไหนเนี่ยคนเนี้ยโอ้โหแน่นอน
แล้วเราก็กดหยุดเวลาเราเลิกพักถ่ายเราก็กดพอก่อน ดูอันนี้ปะวะ วิ
เอาถ่ายคนมาใหม่หน่อยแล้วถ่ายคนมาใหม่หน่อย
วิ ใช่วิเหรอโทรไปถามมันก่อนนี้ขอละ
เลื่อนไปเรื่อยๆ
ถ้าจะหยุดก็กดที่เดิม
อันนี้หล่อหน่อยนึงนะแต่อันนี้หล่อสองหน่อย พูดพูดอะไรหน่อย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 
ดีใจครับ
จ้า ได้เลย
เก็บภาพก่อน
ก็คือตั้งแต่ถ้า ขบวนเริ่มแล้วเนี่ย ต้องลอยเลย
เลยลำเลยเพลงขึ้นแล้ว
เอาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดินหน้าไปนิดนึงครับขบวนไม่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ซ้อมซ้อม
ซ้อม
ไอ้เหี้ย
ซ้อมซ้อมลองลองลอง ซ้อมอีกคนเนี่ย เอาไว้ถือดี
ไปเดินช้าดิพี่ เดินช้าดิ สัตว์รองเท้าหลุดแล้วโอ้โอ้
ไอ้เจ้าไอ้ต้มผมเดี๋ยวพี่ ช้าก่อนช้าก่อนช้าหน่อยช้าหน่อย ช้าหน่อย
ฮะโลกาเหรอ
ไอ้สัตว์
อ่ะอ่ะอย่ากั้นไม่ได้ให้เข้าให้เข้าให้นี่
เร็วแบงค์
อ้อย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 เข้ามาแรกย้ายเข้าอ้อย การไปหนู อ่าผ่านประตูไงแล้วบอก คุณนายฟ้องกันเข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ย้ายเข้า
เออเนี่ยนะ
ย้ายเข้า
ขอทางเข้าไปหน่อยนะเพราะว่าอยากได้หลานสะใภ้เหลือเกิน อยากได้แต่นี่ว่า ต้องพูดอย่างนี้นะอ่ะแล้ว ให้เข้าไปเนี่ย เฮ้ย เนี่ยหลานสาวจ่ายเยอะๆนะ เฮ้ย อย่าลืมนะคะเข้ามาเขากอดเองอีก อันนี้ พิเศษหน่อยลูกค้า เอาเลย เอาเอาเอา ไม่ต้องพอแล้วจะเอาอะไรมานั่งตาโอ้สงสารคน เปิดเพลงรักเลยเปิดเพลงรักคุณหันมาขอ
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย แต่พี่เลย
เอาว่าไง
ไม่เอาสองกล่องยังดีกว่า
ไปเจรจาไปเจรจา ให้ไปปลูกอ่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยบูดอ้อยมึงยาวไว้ใช้ได้ ไปปลูกด้วยไปปลูกก่อนไปปลูกก่อน ไปปลูกไปปลูก ปักเลยปักเลย
เอาเลยปักเลย
ปักเลย
อะไรเนี่ยไม่ใช่ลีลีไหมเนี่ย
รับรองได้ถ้าไม่ดีไม่ให้ โอ้โหตอนนี้แม่งกล้องใหญ่นี่หว่า โอเคจัดให้ ไปปลูกไปปลูกมึงต้องไปปลูกปลูกเขา
ขายเยอะเลยพี่กุ้ง
อะไร เหลืออีกต้นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตอนนี้กินอะไรตอนนี้กินอะไร
กินเลย
ตอนนี้กินเลด้วย
กินเลย อ่ะไปปลูกให้ด้วยปลูกให้ด้วย
ไอ้ต้นหนึ่งไอ้ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี้ใหญ่กว่า ต้นนี้ใหญ่กว่าโอ้ย
งั้นมึงไม่ต้องปลูกมึงกลับไปปลูก
ยอมยอมยอม
ยอมไหม ยอมมาไปปลูกให้ด้วย
อย่างเดียวอ่ะ เป็นไอ้นั่นเหรอไอวีโออ่ะ
อืม
ตาตาไม่ต้องเข้าไปลูก
สาว
น้ำใส่ มา ไป พ่อกับเจ้าสาว
อย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันนะอย่างนี้เบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกัน นะ เรื่องที่แล้วแล้วมาก็ นะ เห็นก็เหมือนกันนะลูกนะ ไม่ใช่มันยอมอย่างเดียวนะ เรื่องที่แล้วแล้วมาก็ให้
เออ มาไกลมากเลยเนี่ยผู้ใหญ่ ในเจตนาที่ดีของเขา ก็อยากจะทำให้ลูก เงยหน้าเลย เออ นกอะไรนกจ้างเลยเหรอ กระดาษเช็ดมือกระดาษอยู่ไหน อะไรนะ แหมมือเบานะไม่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 เก่งเลย เออเดี๋ยว ต่อไปจะทำพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เอาจับไปก้อนนี้ คุณแม่ของ สาวก็มาคุณดูพร้อมๆกันนะ อ่ะถ่ายรูป เอาเอางี้ก่อนเอารูปหนึ่งนะเดี๋ยวก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเข้ามา
หมดแล้วเด็ เหลืออีกนาทีเดียวอ่ะ ก็ไงถ่ายแค่นี้มันถ่ายนานไป เออ
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยภาพหวาน จะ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 
ไม่เอายาวไป เป็น
เอาเอาเดี๋ยวเอาน้ำเอาขันเรามาถ่ายน้ำมนต์เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บ
พอดีหมดอ่ะให้พอดีหมดอ่ะ
ต้องให้คนแก่สอนเองไม่ได้เรื่องว่าอย่างนี้ทำเขิน
ขอภาพนิ่งหน่อย
อ่าภาพนิ่งภาพนิ่ง
บอกหอมแก้มสาวที่ เออ ไม่ได้สาวหอมแก้มเจ้าบ่าวเร็วๆ
แม่จะบ่าวมากนะของเขาอยู่แล้ว
โอ้โห เดินตามโต๊ะไปเลย อืมอืมอืม ตอนนี้ต้องถ่ายไว้หน่อย ยอดยอด
ไม่ถ่ายไว้เยอะเลย ไม่ได้ให้ถ่ายหรืออะไรเนี่ย
จำเป็นจำเป็น
นี่ นักร้องมาหน่อยมาชุด
พิเศษหน่อยนะ แดนเซอร์ไง
ไอ้ผีพายไม่เอาอ่ะเอาของเทพมัน
ครับก็ขอเสียงหลบ
เกี่ยวมันอย่างกระต่ายนี่เกี่ยวกล้องสั่น ก็มัน มองไม่เห็นวะเห็นป่ะ
เอ้ยได้สีดำว่ะ
มองว่าใครเหี้ยอ้วนชิบหาย
กลมเนี่ยนะ เหี้ยแม่งอ้วนแบบคนอื่นเลยไอ้เหี้ย
นึกว่าไอ้โก้มา
มานั่นเนี่ยนะ
ตอนมันกระเด้าอ่ะ
ไม่ได้เลยนะมึง
กำลังหาวเลยเว้ยเมื่อกี้ ถ่ายตัวแล้วไง ถ่ายตัว ไปบอกด้วยไปบอกด้วยนะ ไปยังไงอ่ะ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ แน่นอนแน่นอน ใช่
อยู่ไกลกันไกลที่คิดถึงแฟนสาวเมืองที่แฟนวันไหนที่พร้อม หลบหลบหน่อย ลงนี่ลงนี่ เนี่ยเก็บภาพไว้เยอะเลยนะ ถ่ายก็ถ่ายนี่ ลุงน้อยติดเครื่องแล้ว
และคุณเด่นชัย ในช่วงนี้ก็ขอเข้าสู่สาว ครับในวันนี้นะครับเป็นยังไงครับ ลูกหลานของเราครับน่ารักน่ารักทั้งคู่ นะครับ ดูดูจะต่างๆนิดหน่อย ครับสำหรับพิธีการต่างๆนั้นนะครับในช่วงเช้านั้นขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้บรรดาท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ได้รับทราบครับในช่วงเช้านะครับก็ได้ทำพิธีสงฆ์ ก็คือ พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์นะครับแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้าคู่บ่าวสาวใส่บาตร ครับหลังจากนั้นแล้วก็รับน้ำพุทธมนต์จากพระเดชพระคุณครับก็เป็นอันเป็นพิธีในช่วงเช้า ครับหลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษครับพิธีขันหมากนะครับเข้ามาสู่ขอ เจ้าสาวครับในบ้านของเจ้าสาวก็ได้เดินทางมาถึงนะครับก็ได้ทำพิธีกัน ตามระยะเวลาพอสมควรครับหลังจากนั้นก็ทำพิธี ประสาทพร นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยสาวมาดีครับสิ่งใดนะครับที่ตกบกพร่องลงไปบ้าง นะครับเนื่องจากระยะเวลานั้นกระชั้นชิดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบรรดาญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงจะให้อภัยกับคณะเจ้าภาพตลอดจนคู่บ่าวสาวในวันนี้ด้วยนะครับ ครับและณโอกาสนี้นะครับ เป็นเจตจำนงของ ไทยโย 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 ครับก็ ขอพระเดชนะครับ ประทาน ให้ อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ ครับต่อไป ว่าไงครับเดี๋ยวจะให้คู่บ่าวสาวได้กล่าวขอบคุณนะครับคุณพ่อ
คุณตาคุณยายของผมนะครับและญาติพี่น้องทุกคนผมขอขอบคุณมากครับ
ครับนี่
ด้วยกันนะครับจะมั่มจะมั่ม